สวัสดีจ้าวันนี้นะจ๊ะเคียจะแกงหอยแมลงภู่ แกงยอดชะอมค่ะคือยอดชะอมเคียชอบกินเคียก็เลยจะแกงหอยแมลงภู่แกงเผ็ดหอยแมลงภู่ใส่ยอดชะอมนะคะไปดูเลยนะคะไปค่ะ แกงหอยยอดชะอมนะคะแกงหอยแมลงภู่ยอดชะอมค่ะนี่ยอดชะอมอ่อนๆเลย นี่ ก็มีเครื่องปรุงก็มี พริก กระเทียมโขลกหยาบนะคะพริกแห้งค่ะ แล้วก็ น้ำตาลครึ่งช้อนกาแฟผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟ แล้วก็มีซอสฝาเขียว หนึ่งช้อนกาหนึ่งช้อนแกง เอ่อ น้ำปลาทิพรสหนึ่งช้อนแกงแล้วก็ตามด้วยใบแมงลักค่ะ มาผัดกันเลยนะคะ ตั้งกระทะเติมน้ำมันโอลีนลงไปหน่อยหนึ่ง ผัดพริกแกงให้หอม กระเทียมโขลกหยาบพริกแห้ง น้ำสะอาดใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำปลาทิพรสหนึ่งช้อนแกง เขียวหนึ่งช้อนแกง ผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟน้ำตาลครึ่งช้อนกาแฟใส่ลงไปเลยค่ะ ดังหน่อย รถไฟผ่าน เสร็จแล้วนะคะ ชะอมลงเลยค่ะ ชะอมไม่ต้องผัดนานผัดตลบสองทีโอเคใช้ได้เลย เสร็จแล้วค่ะตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะผัดหอยแมงภู่ยอดชะอมค่ะ หอยแมลงภู่ ผัด ชะอม นี่ค่ะ ชะอมเวลาใส่แล้วต้องรีบเอาขึ้นเลย เดี๋ยวจะกินให้ดูเลย อืม เนี่ย ชะอมมาพอใส่ปุ๊บแล้วก็เอาขึ้นเลยมันจะเขียวแล้วก็กรอบ อืม เส้นผมเข้าปาก อร่อย ลองไปทำกินดูนะคะเพื่อนๆมากินด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะบาย รสชาติเหมือนสตอ